สวัสดีนะท่านผู้ชม เราก็โอ้ควันกุ๊บเลย นะ ควันตามหลังกุ๊บกลัว นะเราก็จะมา ขับรถ เส้นทางที่ มีการปรับปรุงเมื่อเช้านะทุกท่าน นี่ ถนนมีการทำใหม่นะพี่น้องเอ้ย มีการทำถนนใหม่ นะครับเมื่อเช้านี่เอง นะครับใช้ไรกว่าเดิมหลุมหายไปหมดเลย โอ้ดีมากเลยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว ไม่เคยมีการแบบทำใหม่เลยนะตรงนี้เท่าที่ผมจำความได้นะ โอ้หมา ดูหมามาดมควันรถนะพี่น้องเอ้ย อันนี้คือ ความคืบหน้าล่าสุดนะเขาทำ น่าจะ ทำมาชนนี้เลยนะทุกท่านนี่ ทำยาวมาเลยนะ ว่าง่ายต่อไปเนี่ยอ่างเก็บน้ำแห่งนี้เนี่ย จะมีแต่น้ำจะไม่มีหาดแบบนี้ นะทุกท่านหาดจะหายไป นะครับ หาดจะหายไปแล้วจะมีแต่น้ำแทน แล้วก็มีถนนของกรมชล นะของกรมชลประทานมา พัฒนาทำใหม่นะพี่น้องเอ้ย ดีมากเลยนะขอชื่นชมนะทุกท่าน นะ ซึ่งเดิมทีเนี่ยถนนบนเส้นเขื่อนเนี่ย บนสันเขื่อนเนี่ย มันจะเป็นหลุมรุกรังนะเป็นหลุมเป็นบ่อ อันนี้เพิ่นก็เอาดินมาถมแล้วก็เกรดใหม่ นะก็ถือว่า เจริญไปอีกอย่างถ้าเขาลาดยางด้วยนี่มันจะดีมากเลยนะ ถ้ามีการเทลาดยางเนี่ยผมก็จะใช้แต่เส้นนี้แหละผมจะไม่ลงไปด้านล่างแล้ว เพราะด้านล่างเนี่ยถนนมันหลุมนะผมก็จะใช้เส้นนี้แล้วก็ลงตรงโน้น นะ โอ้ทุกท่าน รถแมคโครเขาทำงานเร็วมากเลยมาถึงตรงนี้แล้วนี่ใกล้เข้ามาแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยก็แถวนี้ก็จะเป็น น้ำหมดเลย นะสังเกตดูนะเห็นไหมมันมีน้ำเพิ่มขึ้น นะตรงนั้น นะครับ เป็นระยะกว้างอยู่แล้วนี่ กว้างอยู่ โอ้เขากองดินเนาะตรงโน้นเลย แมคโคร 3 คันนะพี่น้องเอ้ย ขุดลอกนะ เพิ่มนะความจุของอ่างนะ เก็บน้ำนะทุกท่าน นี่แล้วก็มีถนนเส้นใหม่ด้วยนะ ดีใจกับชาวบ้านนะ ชาวบ้านโนนรุ่งเรืองโนนคำนะ เพราะว่าโนนนะทุกท่าน หมู่บ้านตรงที่เวลาแกไปรับไปส่งลูกไปโรงเรียนแกก็ใช้เส้นสันเขื่อนตรงนี้นะ แกไม่ได้ลงไปข้างล่างนะ แกจะใช้แต่เส้นนี้แหละประจำทุกวันนะ แกไปรับไปส่งลูกก็ดีใจกับแกด้วยนะ ดีใจกับแม่แชมป์ด้วยที่มีถนนนะ เส้นนี้เขาปรับปรุงใหม่นะ ไม่ต้องแบบเอ้ยหลบหลุมซ้ายขวาแล้ว ทีนี้ก็สะดวกสบายเลยนะครับ ขับรถปรึ๊ดเดียวแบบผมกลัวอย่างเดียวนะ พอมันไม่มีหลุมแบบนี้เนี่ย ผมกลัววัยรุ่นจะมาแข่งรถ <laughs> ผมกลัวแบบนั้นแหละ พอมันเป็นเส้นแบบตรงๆแบบนี้แล้ววัยรุ่นเขาชอบแข่งรถนะทุกท่าน วัยรุ่นเนี่ยชอบแล้วนี่แข่งรถนี่ แล้วก็ความจุเขื่อนจะน่าจะแบบจุน้ำได้เยอะขึ้นนะ ปีหน้าฟ้าใหม่นี่น่าจะแบบทำนาปีนาปรังกันแบบสะดวกสบายเลยนะ แจ๋วเลยนะทุกท่าน เยี่ยมเลย รู้สึกว่าดินที่เขาจกมาเนี่ยเขามีแบ่งขายด้วยนะพี่น้องนะ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เห็นเขาจกใส่รถแล้วก็วิ่งออกไปเข้าไปในหมู่บ้านนะ ไม่แน่ใจว่าเราซื้อได้ไหมหรือยังไงนะ หรือว่ามันถูกหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเขาขายไหมหรือว่าเขาเอาไปถมเขื่อนที่อื่นหรืออะไรยังไงไม่รู้นะ นี่พูดไปด้วยความไม่รู้เฉยๆนะทุกท่าน เห็นเขาจกใส่รถแล้วก็เขาก็วิ่งออกนะ เขาน่าจะเอาไปเทที่ไหนสักที่หนึ่ง โอ้ดีใจนะทุกท่าน ที่มีการพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเลยนะ มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆรถสัญจรไปมาก็สะดวกสบายขึ้นนะ นี่รถขับมาแบบไม่ต้องหลบหลุมอีกต่อไป สบายเลย ความจุน้ำก็ได้เพิ่มขึ้นนะ รถก็มาแบบสะดวกสบายเลยนะท่าน ไปได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ไปได้สบาย ชิวๆหลบกันได้สบาย ถนนเส้นใหญ่แล้วโอ้ดินถนนใหม่พี่น้องต้องฉลองก่อน ขับฉลองก่อนดีใจมากเลย ที่เขาทำถนนตรงนี้เส้นใหม่นะใจหนึ่งผมก็อยากให้ทำข้างล่างด้วยแหละ <laughs> ทางเข้าหมู่บ้านนะ รถเพิ่นไปส่งของนะพี่น้องเอ้ย ไป กลับบ้านพักผ่อนอ๋อยังไม่พักผ่อนเดี๋ยวจะกลับไปขัดปูนอีกครั้งหนึ่งอยู่ นี่เขาก็เปิดนะ โน่นนะทุกท่าน ฉลอง ฉลอง ได้ถนนใหม่ ฉลองถนนใหม่ก่อน โอ้ ไม่มีหลุม ดีจังเลย ดีจังเลยที่ไม่มีหลุม ดีจังเลยทุกท่าน ไม่มีหลุม ดีดี ข่าวดีนะท่านผู้ชม ข่าวดีถึงบ้านโนนคำนะฮะ แล้วก็บ้านโนนรุ่งเรืองเนาะ โอ้ ตรงนี้มันอันนี้หน่อยนึงเนาะ ตรงนี้เนี่ยมันหวำไปหน่อยนึง เนี่ยผมอยากให้ขยายเส้นนี้จังเลยในถนนนี่ ขยายเส้นนี้น่าจะดีนะนี่ ขยายถนนเส้นนี้ โอเคครับทุกท่าน ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ เดินทางกลับก่อน